ตัวนี้ก็จะเป็นคอ
หัวหน้าโยหัวหน้า
ที่มีความเกี่ยวกับแผนแล้วก็ ที่เป็นการ
สวัสดีค่ะ วันนี้จำได้ไหมว่าครูนัดพวกเรามาทำอะไร
แบบจำลอง
ทำแบบจำลองไหนใครเอาดินน้ำมันมาบ้างเอาดินน้ำมันมาไหม เอามา อ่า ไหนใครไม่ได้เอามายกมือขึ้นมีไหม เอามาทุกคนใช่ไหมคะวันนี้ครูจะพาทุกคนมาสร้างแบบจำลองของอะไร
โครงสร้าง
โครงสร้างของใครโครงสร้างของเซลล์มีเซลล์พืชกับเซลล์สัตว์ถูกไหมคะเราแบ่งกลุ่มเรียบร้อยหรือยังคะ
แบ่งแล้ว
อ่าฝั่งไหนกลุ่มนั้นกลุ่มหนึ่งใช่ไหมกลุ่มหนึ่งจะทำหนึ่งเป็นเซลล์พืชกลุ่มสองเป็นเซลล์อะไร
เซลล์สัตว์
เซลล์สัตว์อ่ะก่อนที่เราจะไปทำโมเดลใช่ไหมคะหรือว่าแบบจำลองครูขอถามก่อนว่าโครงสร้างของเซลล์พืชและเซลล์สัตว์มีความแตกต่างกันยังไงคะ
โครงสร้างของเซลล์พืชจะเป็นวงกลม
อ่ะสุ่มดีกว่าอ่ะสุ่มอ่ะ มะนาวอ่ะอันนี้เป็นใหม่โครงสร้างของเซลล์พืชและเซลล์สัตว์มีความแตกต่างกันยังไงคะ
โครงสร้างของเซลล์พืชนะคะแวคิวโอนะคะจะมีขนาดใหญ่กว่าโครงสร้างของเซลล์สัตว์
เซลล์สัตว์อ่ามะปราง มีอะไรอีกลูกมีอะไรที่แตกต่างกันอีกคะ
เอ่อ รูปร่างของมันค่ะรูปร่างของเซลล์พืชจะเป็นไอเหลี่ยมค่ะ
อ่ารูปร่างของเซลล์พืชเป็นเหลี่ยมส่วนรูปร่างของเซลล์สัตว์เป็นวงกลมมาฝั่งผู้ชายบ้าง ฝั่งผู้ชาย อาตี ตีครับและเซลล์พืชและเซลล์สัตว์มีโครงสร้างอะไรที่ไม่เหมือนกันก็คือเซลล์พืชมีเซลล์สัตว์ไม่มีคืออะไร
ผนังเซลล์
คืออะไรนะครับ
ผนังเซลล์
เพื่อนตอบผนังเซลล์ถูกไหมคะถูกต้องอ่าจากที่เราได้เรียนภาคเรียนที่แล้วก็คือเรื่องโครงสร้างของเซลล์ก็คือมีเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ใช่ไหมคะก็จะมีรูปร่างที่แตกต่างกันก็คือโครงสร้างของเซลล์สัตว์จะมีลักษณะเป็นทรงกลมส่วนเซลล์พืชมีลักษณะเป็นเหลี่ยมใช่ไหมส่วนออร์แกเนลที่ไม่มีในเซลล์สัตว์ได้แก่อะไรบ้างอันนึง เซลล์อะไร คลอโรพลาสต์สอง ผนังเซลล์มีอีกไหมมีความแตกต่างอะไรอีกหนึ่งอย่างสาม แวคิวโอล ขนาดของแวคิวโอลต่างกันถูกไหมคะอ่ะแล้วลองในเซลล์สัตว์มีหนึ่งอย่างแต่ว่าเซลล์พืชไม่มีคืออะไร
เซนติโอ
อะไรนะคะ
เซนติโอ
เซนทิโออ่าทีนี้ก่อนที่เราจะลองทำแบบจำลองเดี๋ยวครูจะให้พวกเราดูก่อนตัวนี้คือโครงสร้างของเซลล์พืชหรือเซลล์สัตว์โมเดลของเซลล์พืช อย่างนี้มีลักษณะเป็นเหลี่ยมถูกไหมคะอ่ามีแวคิโอลขนาดใหญ่นิวเคลียสอยู่ด้านข้างใช่ไหมสีเขียวๆคืออะไรเขียวๆคลอโรพลาสต์อ่าสีแดงตัวนี้ล่ะ
นิวเคลียส
นิวเคลียสอ่าตัวนี้เซลล์พืชครูจะให้ฝั่งผู้ชายดูเป็นตัวอย่างนะคะอีกอย่างหนึ่ง ของเซลล์สัตว์ใช่ไหมเซลล์สัตว์มีลักษณะเป็นยังไง ทรงกลมมีแวคิโอลเล็กไหมลูกเล็กหรือใหญ่ มีคลอโรพลาสต์ไหมคะ
ไม่มี
อ่าแล้ว แท่งๆนี่เราเรียกว่าอะไร เซนทริโอลใช่ไหมคะ แล้วสีแดงคืออะไร
นิวเคลียส
นิวเคลียสอ่าระหว่างนี้ครูจะให้ทุกคนนะคะ ช่วยกันสร้างแบบจำลองโครงสร้างเซลล์ของที่ตัวเองได้รับผิดชอบนะคะ วัสดุอุปกรณ์มีอะไรบ้างอ่ะหนึ่งโฟมสองไม้จิ้มฟันสามอะไร ดินน้ำมันสี่ ขัน อ่ะเริ่มทำกิจกรรมได้เลยค่ะ อ่ะช่วยกันทำนะลูกแบ่งกันอ่ะเริ่มทำได้เลย อย่าเล่นมีดอย่าเล่นมีด เด็กๆ สีมีเยอะแยะเลยครับ
ทำแล้ว
หน้ามาหน้าชั้นเรียน เด็กๆหันหน้ามาบอลนั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆเป็นนักเรียนนั่งดีๆอ่ะ มอง ผู้หญิงมองมาค่ะ ทำไมไม่ปักแล้วลูกใหญ่เกินอันนี้ก็ได้ อ่ะ เด็กๆอ่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อยทำเสร็จแล้วปรบมืออ่ะ อันนี้ก็คือแบบจำลองโครงสร้างเซลล์ของเราจะเริ่มจากฝั่งไหนก่อนนะเป่ายิงชุบเป่ายิงชุบว่าใครจะได้เริ่มนำเสนอก่อนไปยิงยาวว่ากระเป๋ายิงอ่าฝั่งผู้หญิงอ่ะผู้ชายถือไว้ก่อน เด็กๆดูอ่ะผู้ชายอันนี้คือโครงสร้างโมเดลแบบจำลองของเซลล์อะไรคะ
เต้นภาษาอังกฤษ
ผู้ชายได้ยินไหม
ครับ
คือเซลล์ของใคร
ของพืชเอ้ยศาสตร์
โมเดลนี้เป็นแบบจำลองของเซลล์ เซลล์สัตว์มีลักษณะเป็นทรงกลมอ่ะให้เพื่อนนำเสนอนะคะว่ากลุ่มตัวเองทำอะไรบ้างประกอบไปด้วยอะไรบ้าง
อ่าสวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเรานะคะคือกลุ่มที่สองนะคะ ได้หน้าที่ทำเป็นเซลล์สัตว์นะคะ อาองค์ประกอบนะคะที่ทำนะคะ
หนึ่งผู้ชายดูลูกผู้ชาย
ก็จะมีนิวเคลียส แล้วก็เยื่อหุ้มเซลล์นะคะมอง แล้วก็จะเป็นไมโครทูบูลนะคะร่างแหเอนโดพลาซึม ไมโทคอนเดรียแล้วก็ไลโซโซมค่ะสุดท้ายไซโทพลาซึมซึ่งเป็นฐานของออร์แกเนลต่างๆค่ะ
อ่างั้นครูถามหน่อยค่ะไมโทคอนเดรียมีหน้าที่ทำอะไรคะ หน้าที่ของไมโทคอนเดรีย
ให้พลังงานค่ะ
เป็นแหล่งให้พลังงานแก่เซลล์ต่างๆใช่ไหมคะปรบมือให้กลุ่มสองหน่อยค่ะ ต่อไปกลุ่มหนึ่งมาครับมากลุ่มหนึ่งทำเซลล์อะไร
เซลล์พืช
อ่าทำแบบนี้ทำเซลล์พืชใช่ไหมคะ เซลล์ พืชประกอบด้วยอะไรบ้างไหนลองอธิบายให้เพื่อนๆฟังหน่อยครับ
ประกอบด้วยนิวเคลียสแวคิ แวคิวโอลผนังเซลล์แล้วก็คลอโรพลาสต์
คลอโรพลาสต์หมดแล้วเหรอมีอีก หายอะไร
ไลโคกอลจีไซโทพลาสซึมกอลจิบอดี้แล้วก็เยื่อหุ้มเซลล์
หนังเซลล์อะไรคือสี ทำไมชอบ
อ่าสำหรับวันนี้เนาะ ได้มา ดูการสอนของน้อง อัญธิกา พันธ์ศรีนะคะ ในเรื่องของการจัดกิจกรรม E-PLC ของ วิชาวิทยาศาสตร์ น้องสาขาวิทยาศาสตร์ทั่วไปนะคะ ก็ได้มีแนวคิดที่จะเสนอแนะนิดนึงนะคะในเรื่องของการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนน้องก็ทำได้ดีแล้วนะคะ เรื่องของแผนนะคะแผนกับเนื้อหาที่น้องสอนในแต่ละ กิจกรรมก็สอดคล้องกับแผนนะคะ สะดวกในชั้นเรียนนะคะก็ถือว่าจัดการได้ดีนะคะนักเรียนทุกคนก็ให้มีความส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนะคะ เรื่องที่จะเสนอแนะเพิ่มเติมอีกก็คือ คุณครู เสียงดังดีมากนะคะคุณครูเสียงดังดีมากซึ่งสามารถที่จะ ดึงดูดความสนใจของเด็กเวลาอธิบายนักเรียนเขาก็จะพอเราเสียงดังฟังชัดนักเรียนก็ให้ความสนใจนะคะแล้วก็ร่วมมือในการทำกิจกรรมได้ดีค่ะโอเค
ค่ะขอบคุณ